ก็สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับนะกลับมาพบมาเจอกับอดิศรแฟมิลี่ครับ บรรยากาศในช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่าย ที่โคกหนองนา ลุงพลนะครับ วันนี้ลุงก็ลุยงานตั้งแต่เช้านะครับทำโครง บ้านให้กับเมฆนะฮะ ตอนนี้ก็โครงบ้านเสร็จแล้วนะครับขึ้นมุงสังกะสีเรียบร้อย FC ตอนนี้ทีมช่างก็พักเหนื่อยกันแล้วนะฮะ แดดร่มลมตกแบบนี้นะครับ ตอนนี้บ้านที่ขึ้นโครงมาแล้วก็จะมีบ้านของพี่รอมนะครับบ้านของเมฆนะครับ บ้านของลุงพันธ์กับของพ่อฟื้นก็อยู่ระหว่างการก่ออิฐนะครับ
นั่นกินเขาได้แถวนี้
นี่นะฮะ
ไปทางลงพันในวันข้าวเดียว ไปทางอีกแค่นึง
อยู่สวยงาม ร่มรื่นนะฮะ ในส่วนของห้องนอกห้องน้ำนะโอ้โห
ก็เทปูนนะคะ
ตอนนี้ป้าก็มาดูงานเนาะ อ้าวรถไถมาตอนไหน นะ
อืม วันนี้ช่างก็ สร้างห้องน้ำนะคะ
ป้าก็ตรวจงานอยู่นะ FC นะ
สร้างห้องน้ำ
ทำการปรับเรียบร้อยนะฮะ
อันนี้คืออะไร
นี้ไม่มีวิชัยไม่เสร็จ
ข้าง
โอ้อ่างล้างหน้าสวยมาก
ข้างนี้เป็นห้องนะคะเดี๋ยวก่ออิฐปิดไปนะคะในก่ออิฐปิดนะ มีประตูตรงนี้เป็นทางออกเลย
มาดูขอโทษด้วยลุงพันธุ์
เป็นห้องนะคะห้องโล่ง ข้างหน้าก็จะเป็นห้องยาวมาถึงหน้าห้องน้ำเลย
ให้ป้าอัปเดตงานนะ FC
ทำ นี้เป็นหลังคาด้านบนหลังคาใส่หลังคานะคะแล้วก็เชื่อมกับห้องน้ำเลยนะคะ เอาไว้ หลังบ้านนี่แหละค่ะนะฝั่งนี้นะฝั่งครัวก็เป็นอีกทางหนึ่ง
ใหญ่เลย
ฝั่งครัวนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะพอเราก่อปูนนี้เต็มเสร็จแล้วปั๊บนะมันก็ข้างๆมีประตูนึงเอาไว้ ออกข้างนอก ตากผ้า
สวยเลยไม่ธรรมดา
ก็จะต่อบ้านกับห้องน้ำให้เป็น
หลังห้องน้ำเลย วางเครื่องซักผ้านะคะเพราะว่าจะได้ไม่โดนแดดเยอะ
ต่อกันนะครับ FC
แล้วมันจะวางข้างๆนี้ติดถนนเกินไป ก็เลยอยู่ข้างหลัง
ในด้านหลังนะเครื่องซักผ้า
ยังไม่ใส่ถุงยังไม่ใส่ถุง
ก็มารอดูการต่อเติมบ้านของคุณป้านะฮะ
บอกได้เลยว่าช่างทำไวมาก ตั้งแต่ทำบ้านแอดชัยแล้ว
สวยด้วย
เขาทำ
ก็ขึ้นโครงจากเหล็กกาวไนท์นะ FC ตอนทำห้องน้ำนะครับ
เอ๊ะ
ตอนแรกเราก็มองไม่ออกนะฮะ แต่พอเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็สวยงามนะ FC นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันต่อในจุดต่อไปครับ FC ทางบ้าน ไป ในส่วนด้านหน้านะครับ ห้องน้ำ ส่วนกลางนะครับผมนะฮะ ห้องน้ำส่วนกลางตอนนี้ก็ ทำการติดตั้งกระเบื้องนะครับ ในส่วนด้านบนนะฮะลานองค์พ่อปู่นะฮะก็ เริ่มสวยแล้วนะครับบรรยากาศนะฮะ ยามเย็นนะฮะที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับ พี่เหน่งก็ขึ้นไปคุยงานกับทีมช่างข้างบนนะฮะ นางรำกกอกน่าจะกลับแล้วนะครับช่วงบ่ายไม่เห็นแล้วนะฮะตอนนี้ แดดร่มลมตกทำให้อุณหภูมิความร้อนลดลงนะครับ FC นะครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะครับ แต่ตอนกลางวันนี้ร้อนมากเลยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังแรงใจให้ช่อง Adison Family ช่อง Nuki Family ช่องบ่าวสอนสตอรี่ด้วยนะครับ ก็จะทำคลิปให้กับ FC ได้ชมกันอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ ฝาก TP Coffee TP Coco เสื้อองค์ปู่ปาริจิตไว้ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเหล่ายูทูบเบอร์ของเรานะฮะ 0927947526 นะครับ TP Coffee TP Coco เสื้อองค์ปู่ปาริจิตสั่งได้ในนามยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ก็ อีกคลิปหนึ่งยังไม่จบนะฮะก็ดูกันต่อนะครับผมนะ บรรยากาศยามเย็นนะฮะ ที่ ลานองค์พ่อปู่นะครับ วันนี้จะเห็นยูทูบเบอร์เรา มีไม่เยอะนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับอาจจะกลับบ้านกันนะครับ แล้วก็เป็นวันหยุดติดต่อกันด้วยนะครับนะ เป็นวันหยุดติดต่อกันวันจันทร์นี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยเนาะ นั่งพักกันครับ FC ครับ ตอนนี้คุณลุงก็มาด้านหน้าแล้วนะครับหลังจากที่ทำงาน สร้างบ้านนะฮะยูทูบเบอร์นะฮะตอนนี้ก็ มาดูที่ลานหลวงปู่แล้วนะฮะตอนนี้ลุงเดินไปนู่นแล้วนะ เราก็มานั่งพัก หลบ มุม อยู่ตรงนี้ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ